สวัสดีครับ เจอกันคราวนี้ผมจะมาแนะนำการทำหยดน้ำ นะครับ ด้วยด้วยโปรแกรม Photoshop cs6 ให้เราเตรียมภาพแล้วจะเป็นภาพนี้หรือว่าจะเป็นภาพใบไม้หรือจะเป็นผลไม้แบบเดียวๆก็ได้นะครับ ครับเปิดภาพนะครับพอเปิดภาพนี้มาแล้วนะครับ ให้เพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ครับ เสร็จแล้วมาที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ elliptical นะครับใช่ นะครับเนี่ย elliptical เนี่ย elliptical ครับ คลิกเลยเสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้เป็นศูนย์ แล้วให้เราทำการชิปค้างไว้นะครับแล้วก็สร้างวงกลม คลิกคลิกค้าง ค้างไว้แล้วก็สร้างวงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย ครับ อันนี้มันยังไม่ไม่กลมแล้วก็เอาใหม่นะครับเอาใหม่ อัพดูเสร็จแล้วก็ เอาใหม่นะครับชิปแล้วก็กด ปล่อยนะครับปล่อยก่อนแล้วเราค่อยปล่อยชิปนะครับ อพอได้ตัวนี้มาแล้ว ให้เรามาที่เครื่องมือ gradient นะครับ gradient ตัวนี้ ครับให้เลือกอ จุดที่เขาจะเนี่ยแสงจะตกนะครับตัวนี้แล้วก็โอเค ตัวนี้เป็น normal นะครับ ช่วง ที่เราจะ ทำก็คือให้เราชิป ชิปค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ ลากเส้นลงมา เอาใหม่นะครับชิป กดชิปค้างไว้แล้วก็ลากเส้นลงมานะครับ แล้วก็ปล่อย เรียบร้อยก็คราวนี้ต่อไปเราก็จะเอาเส้นประนี้ออก เส้นประนี้ออกก็ Control D นะครับ Control แล้วก็ D เส้นประก็จะหายไปคราวนี้ก็คือว่าก็จะกลมนะครับแต่ว่ายังไม่มีสีสันก็มาที่ตัวนี้นะครับ normal เลือก overlay ตัวนี้ก็แต่ว่าจะเป็นสีธรรมดานะครับยังไม่มีส่วน มิตินะครับยังไม่มีมิติให้เรามาดับเบิลคลิกที่ layer หนึ่งนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่าตอนนี้ ถ้าไม่ดับเบิลคลิกตัวนี้จะไปที่ตัวคำสั่งก็ได้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาอันนี้ นะครับให้เรามาคลิกที่ตัว inner inner shadow ก่อนนะครับ inner shadow นะครับตัวนี้ ครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะฮะเสร็จแล้วตัวนี้มันจะตั้งไว้แล้วก็ดูความ ตั้งนะครับดูความนูนความใดตรงนี้นะครับเหมือนกับ อันนี้จะอันนี้ก็จะสร้างอขอบ ขอบขอบความนูนนะครับ ก็สังเกตว่าจะนูนนะครับจะนูน ขนาดไซส์ที่เราจะใช้ขอบ ตัวนี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะแบบจะเพิ่มความนูนได้มากขึ้นนะครับตัวนี้ อันนี้ อันนี้ก็ได้นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ น่าจะสักตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เราตั้งไว้สามสิบก็ได้นะครับสามสิบ อ่าตัวนี้ เรามาปรับ ปรับแสงตัวนี้นะครับเสร็จแล้วตัวนี้ก็ มาเพิ่ม ลดลด ลดขนาดทิ้งเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ Drop Shadow Drop Shadow นะครับ อ่าตัวนี้ ใส่ ใส่แสงเงาเพื่อ ดูดูความนูนนะครับดูความนูนกับตัวนี้นะครับขนาดไซส์ ขนาดไซส์ ประมาณนี้ ครับ ตัว ความ ตัวนี้เข้าไปหน่อยเสร็จแล้วก็ ดูความใสดูความอะไรตรงนี้เอานะครับ ตัวนี้เอาออกหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ โอเค ครับ อพอเราได้ตัวนี้มาแต่งเรียบร้อยนะครับให้เราเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ layer ที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ คราวนี้ ให้มาดูตรงนี้นะครับให้เลือกเป็นสีขาวนะครับได้มาที่ Brush Tool ครับเลือกจุดกำหนดจุดเหมือนแสงตกกระทบอะไรพวกนี้แหละครับกำหนดจุด จุดเดียวนะครับจุดหนึ่งก็ อันนี้ตัว ตัวนี้ก็กำหนดเอานะครับว่าจะใช้เท่าไหร่แต่ผมใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ผมใช้ห้าพิกเซล ครับตัวตัวจุด ครับอันนี้ พอเรากำหนดจุดที่หยดน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการรวมนะครับรวม layer นะ layer layer หนึ่งกับ เอ่อ layer สองนะครับให้เรากด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิก layer ล่างครับอันนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปให้เรา ทำการรวม layer เนี้ยหนึ่งกับสองเนี่ยนะครับให้เป็น กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็โดยการกด Ctrl แล้วก็ตัว G นะครับ Ctrl G เราก็จะได้ control ตัวนี้มานะครับ Control G ตัวนี้นะกดหนึ่งให้เรา copy นะ copy control ตัวนี้ copy group group ตัวนี้นะครับ Control J นะครับคราวนี้คนคราวนี้ Control J เสร็จแล้วให้เรามาลากหยดน้ำนี้ออกมานะครับมาที่ move ก่อนครับเครื่องมือเคลื่อนย้าย เราให้เราลากตัวนี้ออกมา ครับพอได้แล้วก็ Control T นะครับ Control T แล้วก็กด Shift ค้างไว้ให้ให้หัวลูกศรเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วเราก็ ก็ประมาณให้พอสวยงามครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย enter นำไปจัดจะสังเกตว่า ตรงนี้มันจะมีเป็นส่วนที่ว่ามิติของน้ำของน้ำ อยู่นะครับตัวนี้เป็นมิติของน้ำอยู่ ครับ เดี๋ยวตัวนี้เลื่อนขึ้นไปตรงนี้นะครับเป็นมิติของน้ำนะครับตัวนี้ มาเลื่อนตรงนี้หน่อยนึง เลื่อนขึ้นไป ครับตอนนี้ อ พอเราได้ตรงนี้มา เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามา คลิกนะครับคลิกตัวนี้ คลิกตัวนี้นะครับคลิกตัวนี้ ครับแล้วก็ Ctrl J นะครับ Ctrl J เหมือนเดิม ปึ๊บ เราก็จะเอาตัวนี้ลากมาเหมือนเดิมนะครับลากมาแต่ว่าจะมาไว้ประมาณตรงนี้ นะครับแล้วก็ Ctrl T นะครับ Ctrl T คราวนี้ก็ชิปค้างไว้ ให้ลูกศรเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับให้ให้ลูกศรตรงมุมเป็นอย่างนี้ ชิปค้างไว้เราจึงค่อยทำการกด ปล่อยแล้วก็ปล่อยนะครับเสร็จแล้วก็ โอเค อันนี้ เดี๋ยวสังเกตว่าหยดน้ำนี่มันจะเป็นหยดน้ำที่แบบ กลมๆใสๆมีมิติ นะครับตัวนี้ก็พอได้ตัวนี้แล้วนะครับให้เรา มาที่ถ้าเกิดใครต้องการหยดน้ำเพิ่มก็เหมือนเดิมนะครับ Ctrl J Ctrl J ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แยกไป นะครับคราวนี้ผมจะเอาตรงนี้เลยนะครับจะเริ่มทำหยดน้ำอันนี้หยดน้ำคือตรงนี้เป็นหยดกลมๆนะครับจะทำหยดนี้ให้เป็นเป็นหยาดนะครับก็ให้เรามาที่ตัวนี้เห็นลูกศรนี้ไหมครับ ตรง layer สองเนี่ย ตรง Copy สองเนี่ยครับ ให้เราคลิกลงมานะครับเสร็จแล้วให้ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ layer หนึ่งนะครับ layer หนึ่ง มาที่ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ แล้วก็ตัวนี้เลย Liquify นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ขยายก็ขยายภาพก็บวก บวกนะครับบวก อันนี้เราต้องทำภาพให้ ให้เขาแบบให้เท่ากันเลยนะครับให้วงกลมเนี่ยมันเท่ากันเลย อันนี้ อันนี้มันไม่ อันนี้ก็ได้แล้วนี่อันนี้ก็นี้คือวงกลมเท่ากันแล้วนะครับตัวนี้ ให้เรามาใช้ตัวนี้นะครับ มาคลิกตัวนี้ ครับเสร็จแล้วก็ เราจะเอาวงกลมตัวนี้มาวางตัวนี้ วางทับเลยนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมา ครับอันนี้ก็ประมาณนี้ใครจะใครจะย้อยไปมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ โอเค มีครับอันนี้ ครับก็ย้อยให้มาให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ลากลงมาอันนี้คือ เดี๋ยวเราให้เราทำการ Control T นะครับ Control แล้วก็ T คราวนี้ก็ชิปค้างไว้นะครับ เพื่อเพื่อที่จะปรับ ตัวนี้เราไม่ต้องชิปเวลาที่เราจะหมุนนะไม่ต้องชิปก็ได้ครับ หมุน ได้คราวนี้ก็เราจะ ชิปเพื่อที่จะย่อให้มันเล็กลงมานิดนึง นะครับ ยังใหญ่อยู่นะครับดูความรู้สึก โอเคนะครับคราวนี้ก็ enter ครับ เลื่อนลงมาหาจุดลง หาจุดลงครับ ก็ เรียบร้อยนะครับก็เห็นว่า หยดน้ำรูปทรงที่กลมนะครับเกือบจะกลมนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันแบนกว่านี้หรือว่า ให้ ให้อะไรนะส่วนนูนมันน้อยกว่านี้แล้วก็เข้าไปปรับที่ตัวเครื่องมือนะครับ เครื่องมือโดย double click เข้าไปนะครับ double click อันนี้ สังเกตว่าจุดที่เราทำไปเนี่ยก็คือเหมือนก็จุดรวมแสงจุดสะท้อนแสงนะครับ ไอ้ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เพราะว่าเรายืดไปแล้ว ครับ ตัวนี้ หรือว่าจะให้เขา มาประมาณนี้ก็ได้อย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะตัวนี้ โอเค ก็ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ผมก็แนะนำเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ